สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับนะวันนี้มาบอกแนวทางโชคลาภทุกคนนะครับนะทุกคนนะซึ่งเป็นแนวทางฮานอย แล้วก็แนวทางลาวนะครับเนาะว่าแนวทางลาวจะมายังไง แนวทางฮานอยจะมายังไง ก็มาดูโชคลาภกันนะครับทุกคนเนาะว่าวันนี้เลขจะมาเด่นมาแบบไหนอะไรยังไงทุกคนก็เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูนะทุกคนเนาะหลังจากที่ เมื่อวานแล้วก็หลายวันนะเข้าติดกัน สี่ห้า วันเนาะมีเว้นวันเดียวเมื่อวานนี้ก็เข้าอีกเมื่อวานนี้เข้าหก เจ็ดก็เข้าสองรอบเลยเก้า สี่ก็เข้านะแต่ไปฟันสามตัวนะผิดแต้มเดียวทุกคนเนาะนะนะสามตัวเข้าบ่อยนะสองวันสามวันติดเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวลองดูวันนี้วันนี้จะสรุปเน้นหวยฮานอยให้นะแต่แนวทางฮานอยเนี่ยจะให้อยู่สามฮานอยแต่ไม่ระบุว่ามันจะมาฮานอยไหนเนาะแต่ที่ของอาจารย์มันเข้าบ่อยๆก็เป็นจะเข้าฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนี่ยจะชอบเข้าบ่อยหน่อยทุกคนก็ลองเอาเป็นแนวทางโชคลาภดูนะครับเนาะแล้วก็มาฟันเน้นลาว นะเดี๋ยวเอาเป็นแนวทางฮานอยเนาะวันนี้ไม่มีกระดานให้ดูไม่มีจดให้ดูนะทุกคนเตรียมปากกาเตรียมปากกาเตรียมดินสอกระดาษจดนะเตรียมปากกาเตรียมดินสอเตรียมกระดาษจดทุกคนเลขแนวทางวันนี้จะมาเด่นอะไรนะอ่าวันนี้กำลังจะเพิ่งทำพิธีนะครับเพิ่งทำพิธีเสร็จไปนะเดี๋ยวมาลุ้นโชคลาภกันทุกคนว่าวันนี้แนวทางจะมาเด่นอะไรนะครับทุกคนเนาะ เลขธูปกำลังจุดขอปู่ไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนี่จุดเรียบร้อยแล้วเลขธูปนะครับเนาะเลขธูปขอปู่ไปแล้วเดี๋ยวจะลงในกลุ่มวันนี้ไม่ได้ลงตารางทุกวันนะครับทุกวันวันนี้เพิ่งมาทำ YouTube แนวทางฮานอยอ่ากับแนวทางลาววันแรกนะครับเนาะหลังจากที่หายไปนานในช่อง YouTube ก็มาทำแนวทางหลังจากนี้ก็จะลงแนวทางในช่อง YouTube นะครับเนาะลงแนวทางในช่อง YouTube แล้วก็จะดึง ลิงก์เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ นะครับเนาะในกลุ่ม ไลน์ทุกวันแต่ก่อนเนี่ย เพื่อน YouTube ก็จะไม่ได้ดูเนาะเพราะว่าจะลงในกลุ่ม ไลน์ ตอนนี้กลุ่ม ไลน์ ก็มีเยอะแล้วแต่ถ้าใครจะ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ เพื่อดูแนวทางอย่างชัดเจนนะครับเนาะก็ จะ เข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ก็ในกลุ่ม ไลน์ ก็เป็นแอดมาหาอาจารย์ก่อนแอดเบอร์โทรอาจารย์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก เก้า แปด หก สาม เก้า แอด ไลน์อาจารย์มาแล้วก็อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มให้นะพอดึงเข้ากลุ่มเสร็จกลุ่มฟรีนะทุกคนนะก็เข้ามาเป็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มกันพอเข้าในกลุ่มเสร็จก็ค่อยอ่า ดูในกลุ่มไลน์ก็ได้หรือจะติดตามแนวทางในช่อง YouTube ก็ได้อาจารย์ก็จะมาลงใน ก่อน ก่อนเลขฮานอยออกนั่นแหละนะทุกคนนะก็จะพยายามรีบลงให้เร็วที่สุดนะทุกคนนะเอาเป็นแนวทางโชคลาภวันนี้แนวทางฮานอย วันนี้แนวทางฮานอยจะมาเด่นอะไร นะวันนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนวันนะวันนี้เปลี่ยนวันเดียวเดี๋ยวอาจารย์ไปเอาตารางแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาแล้ว วันนี้เด่นแนวทางนะครับเนาะแนวทางเด่นในวันนี้เดี๋ยวต้องอทุกคนมีกระดาษเนาะเตรียมกระดาษจดนะครับทุกคนเนาะเตรียมกระดาษจดนะครับเนาะเลขธูปบารมีปู่เลขธูปบารมีพี่กุมารนะจะให้โชคลาภอะไรนะแต่แนวทางเด่นในวันนี้ตัวเด่นก่อนนะครับนะครับทุกคนเนาะตัวเด่นก่อนนะถ้าใครจะเด่นแต่ถ้าอาจารย์ดึงเด่นให้ก็ได้เดี๋ยวดึงเด่นเลขฮานอยพิเศษเลขฮานอยพิเศษเนี่ยจะเด่นเก้านะครับเลขฮานอยปกตินะเลขฮานอยปกติจะเด่นแปดนะครับทุกคนนะอ่าเด่นแปดเลขฮานอย เลขฮานอยอ่า วี ไอ พี เลขฮานอย วี ไอ พี เลขฮานอย วี ไอ พี จะเด่นเจ็ดนะครับทุกคนนะวันนี้มีเด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นเก้า นะแต่ถ้าเด่นนะเด่นรวมทั้งหมดเลยเนาะเด่นรวมวันนี้เด่นกำลังรวมเลยคือเด่นเก้าทุกคนเด่นเก้ารูดเก้า เด่นเก้ารูดเก้าใครจะรูดเก้าก็ได้นะรูดเก้าก็ถ้ามันออกเก้าทั้งบนและเก้าทั้งล่างก็มีเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งบนล่างล่างสองเด้งนะอ่ะแต่วันนี้วันที่สิบเก้า วันนี้วันที่สิบเก้าตัวเด่น ตัวเด่นหลักเก้ามีอะไรบ้างตัวเด่นหลักเก้ามีอะไรบ้างมีเก้าศูนย์นะครับนะเอาเด่นหลักเก้าก่อนนะเก้าศูนย์ เก้าห้า นะครับ เก้าหก นะครับ เก้าหนึ่ง นะอันนี้คือเด่นหลักเก้านะอันนี้คือเด่นหลักเก้านะเด่นหลักเก้าแต่เด่นรวมล่ะเด่นรวมตัดออกมาห้าตัวตัดออกมาห้าตัวมีนะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้านะครับนะอ่า หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า แล้วก็ อีกอ่าตัวหนึ่ง ก็คือ สาม สี่นะครับนะสามสี่ นะอันนี้คือตัวเด่นมีจดนะเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เก้าห้า หนึ่งห้าแล้วก็สามสี่อันนี้คือตัวตัวเด่นสองตัวเด่นสามตัวล่ะ เด่นสามตัวมีอะไรบ้างเด่นสามตัวมี เจ็ดเก้าแปด นะครับเจ็ดเก้าแปด เก้าแปดไม่ได้ดึงเข้ามาสองตัวนะคุณก็ตัดเอาก็ได้นะครับเนาะเจ็ดเก้าแปดนะครับเนาะแล้วก็ เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า เก้าห้าเก้า เก้าห้าเก้า นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น อีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่สี่สาม สี่สี่สาม นะสี่สี่สามนะครับนะอันนี้คือเด่นเลขสามตัวเด่นสุด เด่นสุดในเลขสองตัวคือเด่นสุดเม็ดเดียวคือเก้าห้า ตัวเด่นรองตัวเด่นรองคือตัวเด่นรองคือเก้าศูนย์ เก้าห้าตัวเด่นรองคือเก้าศูนย์ตัวเด่นเด่นรวมตัวเด่นรวมเลยคือ สามสี่ นะครับนะเด่นสามตัวมีเก้าห้าเก้า นะทุกคนจะกลับเป็นหก หกห้าเก้าก็ได้นะหกห้าเก้าก็ได้แต่อาจารย์จะแต่แต่มันเด่นในตามในเด่นดวงก็คือเก้าห้าเก้าอันนี้คือเด่นเด่นเด่นหลักอ่าเด่นเม็ดเดียวเด่นเม็ดเดียวสามตัวคือเก้าห้าเก้าหรือหกห้าเก้า เด่นสองตัวคือเก้าห้ากับเก้าศูนย์ อันนี้คือแนวทางเด่นเลขสองตัวและเลขสามตัวแนวทางฮานอยนะแนวทางฮานอยแนวทางลาวล่ะแนวทางลาวนี่จะเป็นเด่นก็คือนะครับห้าสามสองลาวนะลาวห้าสามสอง เลขลาวห้าสามสองเจ็ดแปด นะเลขลาวมีห้าสามสอง ห้าสามสองเจ็ดแปดสามสองสามเอาเลขสามตัวก่อนนะมีอ่ามีห้าเจ็ดแปด สามสองสาม อ่าสามสองสามแล้วก็ เอ่อ สามเก้าห้า เลขลาวนะ อ่าแต่ถ้าเด่นเด่นสามเด่นสองตัวคือเก้าห้า สามสองสามห้าแล้วก็เจ็ดแปด นะเดี๋ยวมาดูเลขทูบกันทุกคนเลขทูบมีเลขอะไรอาจจะเพราะมันเป็นกล้องหน้านะทุกคนอาจารย์ใช้กล้องหน้าอาจจะมองไม่เห็นชัดเจน เลขทูบปู่เป็นเลข แปดเจ็ดทุกคนเลขทูบเป็นแปดเจ็ดหรือสามเจ็ดนี่แหละทุกคนนะก็เอาเป็นแนวทางเพราะเลขทูบเนี่ยอาจารย์จุดทุกวันนะครับทุกคนเนาะแล้วมันก็เข้าทุกวันแต่อาจารย์ไม่ได้เอาลงให้ดูไงแต่วันนี้มาอัดวิดีโอก็เลยได้เห็นเลขทูบเลขทูบจะเป็นเลขทูบจะเป็นอ่าเจ็ดแปดก็ได้ จะเป็น อ่าเจ็ดสามก็ได้ทุกคนนะนะก็เอาเป็นแนวทางเอาเอาเป็นตัวเด่นด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นดึงตัวเด่นมาอีกตัวหนึ่งก็คือดึงตัวเด่นเลขสองตัวมาอีกตัวหนึ่งก็คือแปดเจ็ดนะแปดเจ็ด เก้าห้าแล้วก็เก้าศูนย์อ่ะเพราะว่าเลขทูปมันเข้าบ่อยไงวันนี้เลขทูปมีแค่สองตัวเองทุกคนเลขทูปมีแค่สองตัวเพราะฉะนั้นทุกคนเล่นไปเลยก็คือแปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าห้าแล้วก็เก้าศูนย์นี่คือตัวเด่นสุดนะแต่ถ้าเด่นรวมก็บอกไปแล้วนะมีอะไรบ้างทุกคนก็จดเอานะทุกคนก็จดเอาเอาเป็นแนวทางนะทุกคนมีสติในการเสี่ยงทายเพราะมันออกทุกวันสามนอยอย่าไปอ่าอย่าไปงมงายมากใช้สตินะแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมดีๆนะเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูทุกคนเล่นคนละนิดคนละน้อยเพื่อให้เป็นสีสันของชีวิตยังไงก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนนะร่ำรวยร่ำรวยนะอย่าลืมนะอ่าสองเนาะวันนี้บอกทั้งฮานอยบอกทั้งลาวนะทุกคนเนาะให้มีโชคลาภกันทุกคนนะวันนี้โชคลาภดวงดีมีโชคกันทุกคนแล้วก็ รวยๆอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยใครชอบเลขอะไรในช่อง YouTube หรืออ่ากดติดตามกันด้วยทุกคนใครเป็นสมาชิกหรือคนเห็นใหม่นะแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยทุกคนแชร์ไปให้ทุกคนนะที่ชอบเสี่ยงโชคด้วยกันดูด้วยทุกคนนะอ่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยทุกคนวันนี้อาจารย์มาบอกแนวทางเพียงเท่านี้รวยๆครับ